นางสาวศุภมาส อิศรภักดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานของกระทรวง ในการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยคณะได้เดินทางไปที่อุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาค ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ ติดตามการจัดทำแผนที่แบบเคลื่อนที่ เพื่อเตรียมการรับมือและวางแผนการบริหารและจัดการทรัพยากรน้ำพร้อมติดตั้งระบบแจ้งเตือนภัยน้ำท่วมกว่า หนึ่งพันสองร้อย สถานีทั่วประเทศ
ต้องเรียนว่ากระทรวงเรามีความพร้อมอย่างมากนะคะในการเข้าไปตั้งแต่เรื่องของป้องกันก่อนน้ำท่วม แก้ปัญหาช่วยเหลือขณะน้ำท่วมแล้วก็ฟื้นฟูหลังน้ำท่วมนะคะโดยที่เราเนี่ยโชคดีหน่อยตรงที่เรามีอวส่วนหน้าก็คือทางมหาวิทยาลัยต่างๆนะคะเมื่อหนึ่งจังหวัดมีปัญหานะคะมหาวิทยาลัยทุกๆจังหวัดก็มารุมช่วยกันนะคะ